วันนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยกำลังเป็นที่จับตามองจากทั้งสื่อภายในประเทศและสื่อต่างชาติอย่างใกล้ชิด เมื่อกองทัพบกไทยและนายกรัฐมนตรีได้ออกมาแถลงข่าวฉุกเฉินร่วมกัน ซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นบ่อยนัก และทุกครั้งที่มีการแถลงข่าวลักษณะนี้ก็มักจะเกี่ยวข้องกับสถานการณ์สำคัญระดับประเทศ หรือความมั่นคงที่ต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษ การแถลงครั้งนี้สร้างความตื่นเต้นและความกังวลแก่ประชาชนจำนวนมาก เพราะไม่เพียงแต่เป็นการปรากฏตัวพร้อมกันของผู้นำทางการเมืองและผู้นำกองทัพเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความร่วมมือและการประสานงานที่อาจเกี่ยวพันกับภัยคุกคามหรือการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ที่กำลังจะเกิดขึ้น รายละเอียดที่เผยแพร่จากการรบริฟครั้งนี้ระบุว่ากองทัพบกไทยได้รายงานถึงสถานการณ์ด้านความมั่นคงที่มีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของภัยคุกคามใหม่ๆ โดยเฉพาะประเด็นเกี่ยวกับความปลอดภัยในภูมิภาคและการป้องกันประเทศ นายกรัฐมนตรีได้ยืนยันว่ารัฐบาลให้ความสำคัญสูงสุดต่อการรักษาเสถียรภาพและความปลอดภัยของประชาชน พร้อมย้ำว่าการทำงานร่วมกันระหว่างรัฐบาลและกองทัพจะเป็นกุญแจสำคัญในการรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น นอกจากนี้ยังมีการกล่าวถึงการเตรียมมาตรการป้องกันล่วงหน้า ทั้งด้านการข่าวการเคลื่อนไหวของกำลังพลรวมถึงการใช้เทคโนโลยีใหม่ในการเฝ้าระวังภัยคุกคาม การแถลงยังได้เปิดเผยว่ากองทัพบกได้ปรับแผนยุทธศาสตร์ใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยมีการนำระบบอาวุธทันสมัยเข้ามาเสริมกำลัง เช่นระบบป้องกันทางอากาศและการติดตามภัยคุกคามไร้คนขับที่กำลังแพร่หลายมากขึ้นในสงครามสมัยใหม่ พร้อมกันนั้นยังมีการหารือถึงความร่วมมือกับประเทศพันธมิตรในด้านความมั่นคง เพื่อสร้างความมั่นใจว่าประเทศไทยจะสามารถรับมือกับความท้าทายได้อย่างรอบด้าน สิ่งที่น่าสนใจคือการประกาศแผนการพัฒนาโครงการภายในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตยุทโธปกรณ์เองหรือการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีทางทหาร เพื่อให้ไทยมีความสามารถในการพึ่งพาตนเองมากขึ้น ลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศ และยังช่วยเสริมสร้างอุตสาหกรรมความมั่นคงของชาติ ในด้านการเมืองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดกับกองทัพ โดยยืนยันว่าทุกการตัดสินใจจะอยู่บนพื้นฐานของความโปร่งใสและผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก มีการเน้นย้ำว่าประเทศกำลังเผชิญความท้าทายหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจความมั่นคงชายแดนรวมถึงความเคลื่อนไหวในระดับภูมิภาคที่อาจส่งผลต่อประเทศไทย การแถลงในครั้งนี้จึงเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่า ผู้นำประเทศทั้งฝ่ายบริหารและฝ่ายความมั่นคงกำลังทำงานอย่างแข็งขันเพื่อปกป้องประเทศและรักษาความสงบเรียบร้อย สิ่งที่ทำให้สังคมให้ความสนใจเป็นพิเศษ คือบรรยากาศในห้องแถลงข่าวที่เต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่ระดับสูง นักข่าวและผู้สังเกตการณ์จากนานาชาติซึ่งสะท้อนว่าข่าวสารจากประเทศไทยในครั้งนี้มีผลกระทบต่อสายตาของโลก การตอบคำถามสื่อของนายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการทหารบกก็แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจและความพร้อมในการรับมือ โดยมีการเปิดเผยเพียงบางส่วนของข้อมูลเชิงลึก ขณะที่รายละเอียดทางยุทธการยังคงถูกเก็บเป็นความลับเพื่อความปลอดภัย ประชาชนทั่วไปต่างพูดถึงการแถลงข่าวนี้อย่างกว้างขวางผ่านโซเชียลมีเดีย หลายคนรู้สึกอุ่นใจที่เห็นผู้นำทั้งสองฝ่ายแสดงความพร้อมและความเป็นเอกภาพ แต่ขณะเดียวกันก็มีความกังวลว่าเหตุผลที่ต้องออกมาแถลงข่าวฉุกเฉินอาจหมายถึงภัยคุกคามที่มีความร้ายแรงอยู่เบื้องหลัง การคาดการณ์และการวิเคราะห์ต่างๆ ถูกพูดถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องความมั่นคงทางไซเบอร์ การป้องกันประเทศจากภัยคุกคามสมัยใหม่ หรือแม้แต่การเฝ้าระวังความตึงเครียดในภูมิภาค หากมองในเชิงภาพรวมการแถลงข่าวครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการอัปเดตสถานการณ์ให้ประชาชนรับทราบเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณเชิงการทูตและความมั่นคงไปยังประเทศเพื่อนบ้านและนานาชาติว่าประเทศไทยกำลังจับตาทุกความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดและมีมาตรการรับมือที่ชัดเจน เหตุการณ์ครั้งนี้อาจถูกบันทึกไว้ว่าเป็นหนึ่งในช่วงเวลาสำคัญที่แสดงถึงความร่วมมือและการเตรียมพร้อมสูงสุดของไทยในการเผชิญความท้าทายระดับโลก และทำให้โลกหันมาจับตามองบทบาทของประเทศไทยในเวทีความมั่นคงระหว่างประเทศอีกครั้ง วันนี้ประเทศไทยได้สร้างความประหลาดใจและความตื่นเต้นให้กับสังคมทั้งในและต่างประเทศ เมื่อกองทัพบกไทยและนายกรัฐมนตรีได้ปรากฏตัวพร้อมกันเพื่อจัดการแถลงข่าวฉุกเฉินอย่างเป็นทางการ ซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง และทุกครั้งที่เกิดขึ้นมักสะท้อนถึงสถานการณ์ด้านความมั่นคงที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อประเทศชาติ การแถลงข่าวครั้งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้สังคมไทยหันมาจับตามองด้วยความสนใจเท่านั้น แต่ยังทำให้สื่อต่างประเทศหลายแห่งเร่งรายงานและวิเคราะห์ถึงเบื้องหลังและผลลัพธ์ที่จะตามมา การแถลงเริ่มต้นด้วยการที่ผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวถึงสถานการณ์ด้านความมั่นคงในปัจจุบัน ซึ่งมีการตรวจพบความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติทั้งในและนอกประเทศ โดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับภัยคุกคามสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เทคโนโลยีไร้คนขับ การโจมตีทางไซเบอร์ หรือการแทรกซึมข้อมูลที่อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ ผู้บัญชาการทหารบกย้ำว่ากองทัพบกได้เตรียมมาตรการไว้หลายชั้น ทั้งด้านกำลังพลด้านการข่าวกรองและการประสานงานกับหน่วยงานพันธมิตร เพื่อให้สามารถรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อจากนั้นนายกรัฐมนตรีได้ขึ้นมากล่าวเสริมโดยเน้นย้ำว่ารัฐบาลให้ความสำคัญสูงสุดต่อความปลอดภัยและเสถียรภาพของประชาชน นายกรัฐมนตรีชี้ว่าเหตุผลที่ต้องออกมาแถลงข่าวฉุกเฉินในครั้งนี้ เป็นเพราะรัฐบาลและกองทัพต้องการสร้างความมั่นใจให้ประชาชนว่า ประเทศไทยไม่ได้ประมาทต่อภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว นายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยถึงการอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมสำหรับการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหาร การเสริมสร้างระบบป้องกันภัยทางอากาศ และการปรับปรุงระบบเฝ้าระวังชายแดนให้ทันสมัยยิ่งขึ้น เพื่อให้การป้องกันประเทศครอบคลุมทุกมิติ สิ่งที่สร้างความสนใจอย่างมากคือการเปิดเผยแผนการพัฒนาโครงการวิจัยและผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ภายในประเทศ นายกรัฐมนตรีได้ย้ำว่าประเทศไทยต้องมีความสามารถในการพึ่งพาตนเองมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาโดรนติดอาวุธ ระบบเรดาร์ตรวจการระยะไกลหรือระบบป้องกันภัยไซเบอร์ในรูปแบบใหม่ การพัฒนานี้ไม่เพียงแต่ทำให้ไทยมีขีดความสามารถที่สูงขึ้น แต่ยังช่วยลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศและสร้างอุตสาหกรรมความมั่นคงที่สามารถแข่งขันได้ในระดับนานาชาติ นอกจากนี้ยังมีการกล่าวถึงการฝึกซ้อมรบขนาดใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า โดยกองทัพบกไทยจะทำงานร่วมกับกองทัพพันธมิตรเพื่อทดสอบสมรรถนะของยุทโธปกรณ์และการปฏิบัติการร่วมกันในสถานการณ์สมมุติที่ใกล้เคียงกับสงครามสมัยใหม่มากที่สุด การฝึกครั้งนี้จะเป็นการส่งสัญญาณไปยังประชาคมโลกว่าไทยมีความพร้อมทั้งในด้านกำลังพล ยุทโธปกรณ์และยุทธศาสตร์การรบ ในห้องแถลงข่าวเต็มไปด้วยบรรยากาศที่เคร่งเครียดและจริงจัง นักข่าวจากหลายสำนักทั้งไทยและต่างชาติได้ตั้งคำถามมากมายเกี่ยวกับรายละเอียดของภัยคุกคามที่ถูกพูดถึง แต่ผู้นำทั้งสองฝ่ายได้ตอบเพียงเท่าที่สามารถเปิดเผยได้ โดยให้เหตุผลว่าข้อมูลบางส่วนเป็นความลับทางยุทธการที่ไม่สามารถเปิดเผยต่อสาธารณะได้เพื่อป้องกันไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามได้รับข้อมูลเชิงลึก อย่างไรก็ตามน้ำเสียงและท่าทีของทั้งนายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการทหารบกได้สร้างความมั่นใจว่ารัฐบาลและกองทัพมีความพร้อมในการเผชิญกับทุกสถานการณ์ ในโลกออนไลน์การแถลงข่าวครั้งนี้กลายเป็นประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง หลายคนแสดงความมั่นใจและชื่นชมที่ผู้นำประเทศออกมาแสดงความเป็นหนึ่งเดียวในการปกป้องประเทศชาติ แต่ก็มีประชาชนจำนวนไม่น้อยที่รู้สึกกังวลว่าการประกาศเช่นนี้อาจสะท้อนถึงภัยคุกคามที่ร้ายแรงและใกล้ตัวกว่าที่คิด มีการวิเคราะห์กันไปต่างๆ นานาบางคนเชื่อว่าเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ชายแดน บางคนมองว่าเป็นเรื่องของภัยไซเบอร์ที่เพิ่มความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ สำหรับในมุมมองของนานาชาติการปรากฏตัวพร้อมกันของผู้นำฝ่ายบริหารและฝ่ายทหารถือเป็นสัญญาณสำคัญที่บ่งบอกว่าไทยกำลังจับตามองความเปลี่ยนแปลงในภูมิภาคและโลกอย่างจริงจัง การแถลงข่าวครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนไทย แต่ยังเป็นการส่งข้อความเชิงการทูตไปยังประเทศพันธมิตรและประเทศคู่แข่งว่าไทยจะไม่ยอมให้ใครมาละเมิดอธิปไตยหรือความมั่นคงของตนเองได้โดยง่าย เหตุการณ์ในวันนี้อาจถูกบันทึกว่าเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่สำคัญของประเทศไทย ที่แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือและเอกภาพระหว่างรัฐบาลและกองทัพในการเผชิญหน้ากับความท้าทายระดับโลก สัญญาณที่ส่งออกไปไม่ใช่เพียงการประกาศเตรียมพร้อมภายในประเทศ แต่ยังสะท้อนถึงบทบาทใหม่ของไทยในเวทีความมั่นคงระหว่างประเทศ โลกทั้งโลกกำลังจับตาดูว่าไทยจะก้าวต่อไปอย่างไร ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ ประเทศไทยกำลังยืนหยัดพร้อมปกป้องชาติ ศาสน์กษัตริย์ และประชาชนด้วยทุกขีดความสามารถที่มี